คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ ก่อนวันหยุดสิ้นปีนี้ ผมขอพาชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน เข้าไปหลอนกันในป่าต่างแดนแล้วกันนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนผืนป่าแห่งหนึ่งในรัฐเท็กซัส โดยที่ในตอนนั้นเจ้าของเรื่อง ถูกครอบครัวส่งตัวให้ไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณลุง จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ลูกพี่ลูกน้องที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขา ก็ได้ชักชวนให้เขาไปเดินป่าในช่วงปิดเทอม ซึ่งกลุ่มของพวกเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ ว่าการเข้าไปทำกิจกรรมในป่าครั้งนั้นของพวกเขา จะทำให้เจ้าของเรื่องไม่มีโอกาสได้พบเจอสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มไปตลอดชีวิต กับเรื่องที่มีชื่อว่า ป่าต่างแดน ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณเม่น ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์ภายในเรื่องนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่คุณเม่นได้ไปประสบพบเจอมาด้วยตนเอง และถ้าหากท่านใดที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรื่องราวนี้เป็นความทรงจำในวัยเด็กของคุณเม่น ตอนที่เขาอายุเพียง แปดถึงเก้า ขวบ ตัวของเขาเป็นคนไทยเชื้อสายจีน แต่เมื่อเขาเดินทางไปอยู่ที่อเมริกา ชื่อเม่นก็กลับกลายเป็นชื่อที่คนอเมริกันออกเสียงได้ยาก หลายคนพยายามลองออกเสียง แต่ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็เรียกคุณเม่นว่าเมนี่ ซึ่งมันก็กลายเป็นชื่อเล่นที่ติดตัวเขาไปโดยปริยาย ในวัยเด็กคุณเม่นบอกว่าเขาติดเกมเป็นอย่างมาก คือติดชนิดที่ว่าเล่นเอาเป็นเอาตายจนลืมเวลาเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ครอบครัวของเขาตัดสินใจส่งเขาไปอยู่กับลุงที่รัฐเท็กซัส เมืองดัลลัสแห่งสหรัฐอเมริกา เพื่อหวังให้เขาฝึกฝนภาษาอังกฤษและเปลี่ยนสภาพแวดล้อมในชีวิต คุณลุงของเขามาตั้งรกรากทำงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกานานแล้ว และลุงก็มีลูกชายสองคนคือเฮียแดนนี่กับเฮียโทนี่ พวกเขากลายเป็นทั้งเพื่อนและพี่ชายคนสำคัญ ในช่วงเวลาที่คุณเม่นอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดเวลา แม้การเดินทางไปอยู่ที่อเมริกาของคุณเม่นจะไม่ใช่การย้ายไปอยู่เป็นการถาวรและมีลักษณะเป็นการไปไปกลับๆซึ่งการได้สัมผัสกับวัฒนธรรมและกิจกรรมของชาวอเมริกันก็สร้างความทรงจำที่แปลกใหม่ให้กับเด็กชายตัวน้อยที่เคยเกิดและเติบโตในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี คุณเม่นบอกว่าช่วงปิดเทอมในอเมริกากิจกรรมยอดนิยมสำหรับเด็กวัยรุ่นนั่นก็คือการไปปีนเขาและเดินป่าโดยเด็กผู้ชายวัยประมาณสิบกว่าขวบจะรวมตัวกันไปตั้งแคมปิ้งย่างบาร์บีคิว และเล่าเรื่องราวสนุกสนานรอบกองไฟ ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ทางคุณเม่นเฮียแดนนี่แล้วก็เฮียโทนี่ก็ได้วางแผนสำหรับการผจญภัยในป่าร่วมกับพี่เกรซซึ่งเป็นญาติห่างๆของพวกเขาทั้งสามคนที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยวัยสิบเก้าปี พี่เกรซไม่เพียงแต่เป็นหัวหน้าทีมแต่ยังเหมือนเป็นพี่ใหญ่ที่รับหน้าที่ดูแลน้องๆในทริปอีกด้วย ผืนป่าที่พวกเขาตั้งใจจะเดินทางเข้าไปจะอยู่ห่างจากเมืองดัลลัสประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง มันเป็นพื้นที่แถบชนบทที่เงียบสงบต้นไม้ไม่สูงชะลูดเหมือนป่าทึบในประเทศไทยแต่เป็นป่าโปร่งที่เต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดกลางไปถึงเล็ก ลักษณะของป่าแบบนี้ทำให้แสงแดดสามารถส่องทะลุลงมาถึงพื้นล่างได้เป็นอย่างดี บรรยากาศตอนกลางวันจึงดูสว่างโล่และไม่มีอะไรน่ากลัว ในตอนนั้นลุงของคุณเม่นก็รับหน้าที่พาเด็กๆไปส่ง ก่อนที่เขาจะขับรถกลับมาพักผ่อนที่ตัวเมืองเพราะเชื่อมั่นในความรับผิดชอบของพี่เกรซที่เป็นรุ่นพี่ และการสื่อสารในยุคนั้นก็ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นการนัดหมายจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคุณลุงได้กำชับอย่างหนักแน่นว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมารับทุกคนที่จุดเดิมในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเดินทางไปถึงที่หมายบรรยากาศโดยรอบก็ดูร่มรื่นและสุขสบาย ทุกคนถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติท้องฟ้าสีครามตัดกับแนวป่าโปร่งทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยในครั้งใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น พวกเขาช่วยกันขนสัมภาระลงจากรถไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เครื่องครัวสำหรับตั้งแคมป์และกระเป๋าเป้ที่เต็มไปด้วยของใช้จำเป็น เตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคนคืนนี้เราจะไปใช้ชีวิตกลางป่า พี่เกรซพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจขณะที่ทุกคนต่างก็พยักหน้ากันอย่างตื่นเต้น การเดินทางสู่ป่าเริ่มต้นขึ้นในช่วงสายของวันกลุ่มของคุณเม่นเดินตามเส้นทางลัดเลาะไปตามริมน้ำที่คดเคี้ยวบรรยากาศตอนนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนานเสียงหัวเราะและเสียงร้องเพลงของพวกคุณเม่นดังก้องไปทั่ว ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความท้าทายโดยเฉพาะคุณเม่นที่ยังไม่เคยสัมผัสกับผืนป่าในอเมริกาแบบนี้มาก่อน เมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงบ่ายสามโมง อากาศในพื้นที่บริเวณนั้นก็เริ่มแปรปรวน ลมพัดแรงกับเมฆครึ้มลอยเข้าปกคลุมน่านฟ้าทุกคนจึงตัดสินใจหยุดเดินแล้วเริ่มมองหาสถานที่สำหรับตั้งแคมป์โดยพวกเขารู้ดีว่าไม่ควรตั้งแคมป์ใกล้ริมน้ำเพราะในยามค่ำคืนสัตว์ป่ามักจะออกมาหากินแถวนี้ กลุ่มของคุณเม่นจึงทำเครื่องหมายไว้ที่ริมฝั่งโดยทำเป็นกองหินแล้วนำใบไม้มาวางเรียงกันเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำตำแหน่งที่ทำเอาไว้ จากนั้นก็เดินลึกเข้าไปในป่าทางซ้ายของริมน้ำ โดยพวกเขาก็เดินลึกเข้าไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ จนไปพบกับจุดเหมาะๆสำหรับตั้งแคมป์ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นพื้นที่โล่งพอประมาณมีต้นไม้ใหญ่คอยให้ร่มเงาเหมาะสำหรับทำเป็นที่ค้างแรม ทุกคนเริ่มลงมือกางเต็นท์และจัดพื้นที่ พี่เกรซในฐานะพี่ใหญ่ก็คอยช่วยดูแลความเรียบร้อยขณะที่คุณเมนเฮียแดนนี่แล้วก็เฮียโทนี่ช่วยกันหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆแล้วก่อกองไฟ และเมื่อพวกเขาเตรียมอาหารเย็นเสร็จ กลิ่นหอมของบาร์บีคิวก็ลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยดังสะท้อนไปในป่าโปร่งโดยไม่มีวี่แววว่าจะเกิดเหตุแปลกๆขึ้นเลยสักนิด โดยความที่วัฒนธรรมของชาวอเมริกันที่ไม่ค่อยกลัวหรือเชื่อเรื่องผีวิญญาณการเข้าป่าในครั้งนี้จึงไม่มีใครคิดถึงเรื่องราวลี้ลับเลยแม้แต่น้อยและหลังจากทานอาหารมื้อเย็นทุกคนก็มานั่งรอบกองไฟ และแลกเปลี่ยนเรื่องราวสนุกๆในชีวิตจนกระทั่งบทสนทนาดังกล่าวดำเนินไปจนถึงเรื่องสยองขวัญเสียงหัวเราะสนุกสนานก็ค่อยๆเงียบลงตามลำดับก่อนที่พี่เกรซจะเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาเคยได้ยินมาเกี่ยวกับตำนานของผืนป่าแห่งนี้ว่าเมื่อก่อนผืนป่านี้เคยเป็นเมืองเล็กๆและมีนิกายที่เป็นนิกายนอกรีตของศาสนาที่จะบูชาซาตานแล้วจับคนมาปาดคอเพื่อเอาเลือดมาปรุงเป็นยาอายุวัฒนะ และกลุ่มคนในนิกายก็จะแอบเข้ามาอาศัยอยู่ในผืนป่า แต่ท้ายที่สุดคนนอกรีตพวกนั้นก็ถูกจับได้และถูกเผาทั้งเป็นจนกลายเป็นตำนานให้เล่าขานต่อกันมาและถึงแม้ว่าตำนานดังกล่าวมันจะฟังดูน่ากลัวแต่ด้วยความที่ทุกคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ นั่นจึงไม่ทำให้ใครรู้สึกกลัวแบบจริงๆจังๆเลยสักคน เวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงที่พวกเขาจะเข้านอนทุกคนก็พากันเข้าไปนอนรวมกันอยู่ในเต็นท์ขนาดใหญ่ ที่มีพื้นที่กว้างขวางให้นอนรวมกันได้อย่างสบาย ทางพี่เกรซที่ยังไม่ง่วงจึงออกปากชวนเด็กๆให้มาเล่นเกมที่เขาเตรียมมาก่อนเข้านอนแล้วพี่เกรซก็หยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเป้ของตนเอง เสียงรูดซิปกระเป๋าที่ถูกเปิดออกกลางบรรยากาศที่เงียบสงบทำให้ทุกคนหยุดทำอย่างอื่นแล้วหันมามอง ซึ่งแสงจากกองไฟด้านนอกที่ส่องเข้ามามันก็เผยให้ทุกคนเห็นวัตถุในมือพี่เกรซได้อย่างชัดเจนนะครับโดยคุณเม่นอธิบายว่าสิ่งที่เห็นมันจะมีลักษณะเหมือนกับกระดานไม้รูปร่างแปลกๆที่ดูเหมือนกับอุปกรณ์สำหรับเอาไว้เล่นเกมบางอย่าง มันมีการสลักตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z แล้วก็มีตัวเลขศูนย์ถึงเลขเก้าบนกระดาน ด้านบนของกระดานจะมีคำว่า yes และ no ส่วนด้านล่างจะมีคำที่เขียนเอาไว้ว่า goodbye พร้อมกับแผ่นไม้รูปทรงสามเหลี่ยมเล็กๆที่มีรูอยู่ตรงกลางโดยพี่เกรซก็อธิบายว่านี่คือกระดานวีจาซึ่งเป็นเกมที่ชาวอเมริกันมักจะเล่นกันเพื่อสื่อสารกับวิญญาณ สำหรับคุณเม่นและลูกพี่ลูกน้องอีกสองคน นี่ถือเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นสิ่งนี้ พวกเขาอดหัวเราะไม่ได้กับสิ่งที่เห็น และรู้สึกว่ามันเหมือนกับเกมตลกตลกมากกว่าน่ากลัว พี่เกรซจึงชวนทุกคนให้ลองมาเล่นดูสักครั้ง ซึ่งวิธีการเล่นมันก็ง่ายมากๆนะครับ แค่ใช้นิ้วแตะเข้าไปที่แผ่นไม้สามเหลี่ยมพร้อมกัน แล้วลองตั้งคำถามเพื่อรอให้แผ่นไม้มันเลื่อนไปหาคำตอบให้เอง ในตอนนั้นพวกเขาก็เริ่มด้วยคำถามง่ายๆ อย่างเช่นมีใครอยู่ที่นี่ไหม หรือคุณชื่ออะไรครับ แต่ไม่ว่าตอนนั้นใครจะถามอะไรก็ตาม แผ่นไม้ก็ยังคงนิ่งสนิทไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย จนกระทั่งผ่านไปหลายคำถาม พอทุกคนเริ่มหมดสนุก พี่เกรซที่ดูเหมือนอยากจะเร่งให้เกิดปฏิกิริยาเหนือธรรมชาติ ก็พูดคำหยาบคายออกมาด้วยน้ำเสียงท้าทายที่แปลเป็นไทยได้ว่า เฮ้ย มึงเป็นใครวะ หลังจากสิ้นเสียงของพี่เกรซ แผ่นไม้สามเหลี่ยมที่เคยนิ่งสนิทก็เริ่มสั่นสะเทือนเบาๆ ก่อนที่จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปทีละตัวอักษร ที่มันแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าแม่มด และในวินาทีเดียวกันนั้นเอง เสียงหัวเราะเล็กแหลมก็ดังขึ้นมาในความเงียบ โดยมันมีลักษณะเหมือนกับเสียงของหญิงชรา ที่ลอยแว่วมาในอากาศที่มีความหนาวเย็น จนทุกคนต้องหันมองซ้ายขวาเพื่อหาต้นเสียง แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครได้เห็นที่มาของต้นเสียงนะครับ และเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้ทุกคนเผลอปล่อยนิ้วออกจากแผ่นไม้อย่างไม่ได้ตั้งใจ เมื่อทั้งหมดหันกลับมามองที่กระดานอีกครั้ง แผ่นไม้สามเหลี่ยมกลับไปหยุดอยู่ตรงคำว่ากู๊ดบายอย่างน่าฉงน ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังบอกลาพวกเขา ทุกคนที่เห็นอย่างนั้นจึงเอาแต่นิ่งเงียบด้วยความสงสัย และพยายามหาคำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น แต่ทว่าก็ไม่มีใครพูดให้คำตอบแก่เรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนสักคน แม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะดูแปลกประหลาด แต่กลุ่มของคุณเม่นก็พยายามปรับ เพื่อให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ โดยมีการพูดคุยติดตลกเพื่อคลายความกลัว จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันถัดมาเวลาประมาณหกโมงเช้า คุณเม่นก็เป็นคนแรกที่ออกมาจากเต็นท์ แต่ภาพที่เขาเห็นกลับทำให้รู้สึกประหลาดใจ เมื่อบริเวณรอบๆเต็นท์มีกิ่งไม้ขนาดเล็กปักอยู่ในดิน และมันก็กระจัดกระจายเป็นจุดๆประมาณ หกถึงเจ็ด จุด คุณเม่นจึงลองเข้าไปเขี่ยกิ่งไม้เหล่านั้นดู ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งเข้าไปปลุกทุกคนให้ตื่น ซึ่งหลังจากที่พวกคุณเม่นเห็นกิ่งไม้ดังกล่าว พวกเขาก็ตัดสินใจรีบเก็บข้าวของในทันที ชนิดที่ว่าอาหารเช้าก็ไม่ได้กินกันเลยนะครับ แล้วพวกเขาก็ตั้งหน้าออกเดินทางกลับมายังจุดที่ทำสัญลักษณ์ไว้ริมน้ำ ความกังวลเริ่มแสดงผ่านออกมาทางสีหน้าของทุกคน เฮียโทนี่และเฮียแดนนี่ก็เอาแต่ตั้งคำถามว่าเราหลงป่าหรือเปล่า แม้ตอนนั้นพี่เกรซจะยืนยันหนักแน่นว่าพวกเขามาถูกทางแล้ว แต่สีหน้าของเขาก็แฝงไปด้วยความกังวล ทุกคนจึงตัดสินใจเริ่มเดินทางกันต่อแบบฝืนๆ ความเหนื่อยล้าที่สะสมและบรรยากาศรอบตัวที่เริ่มเปลี่ยน แสงแดดค่อยๆอ่อนลงจนถึงช่วง สี่ถึงห้า โมงเย็น ก่อนที่ท้องฟ้าจะเริ่มมืดครึ้มลงตามลำดับ แล้วพี่เกรซก็สั่งให้ทุกคนหยุดแล้วเตรียมตั้งแคมป์สำหรับคืนนี้ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้นก็คือเสบียงอาหารที่เตรียมมามันมีเพียงพอสำหรับคืนเดียว นั่นจึงทำให้ทุกคนเริ่มถกเถียงกันเฮียโทนี่เสนอให้เดินทางต่อเพื่อหาทางออกแต่พี่เกรซก็ยืนกรานว่าการเดินทางตอนฟ้ามืดมันอันตรายเกินไปสำหรับพวกเขา แล้วสุดท้ายทุกคนก็ต้องเชื่อฟังคำพูดของพี่เกรซนะครับ ก่อนที่จะเริ่มลงมือตั้งเต็นท์เพื่อค้างแรมกันในคืนที่สอง บรรยากาศมื้อค่ำของคืนที่สองแตกต่างจากคืนแรกอย่างสิ้นเชิงโดยไม่ต้องพูดไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีความสนุกสนานและทุกคนก็เอาแต่เคร่งเครียดพร้อมกับตั้งคำถามว่าตอนนี้พวกเขากำลังหลงป่ากันอยู่หรือไม่ซึ่งพี่เกรซก็พยายามพูดปลอบใจน้องๆทุกคนนะครับว่าไม่ต้องกังวลถ้าพวกเรากลับออกจากป่าไม่ทันเวลาครอบครัวก็คงแจ้งตำรวจให้มาช่วยตามหาพวกเราแน่ๆซึ่งคำพูดนี้ก็ช่วยให้ทุกคนใจชื้นขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่มันก็ไม่มากพอที่จะทำให้ความกลัวในใจหายไป หลังจากผิงไฟเพื่อรับไออุ่นจนเพียงพอแล้วพวกเขาก็ทยอยเข้าไปนอนในเต็นท์หลังใหญ่ แต่ขณะที่ทุกคนกำลังหลับ เสียงหัวเราะที่ฟังดูคุ้นหูจากคืนก่อนก็แว่วเข้ามาในโสตประสาทให้ได้ยินอีกครั้งซึ่งคราวนี้เสียงที่ว่ามันก็ชัดเจนมากๆจนทุกคนที่กำลังหลับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกัน พี่เกรซรีบเปิดเต็นท์ออกไปดูด้านนอกอย่างไม่ลังเลแต่พี่เขาก็ไม่พบอะไรที่ดูผิดสังเกตก่อนที่พี่เกรซจะหันมาบอกทุกคนในเต็นท์ว่าพวกเธอรออยู่ในนี่ก่อนนะให้ถือไฟฉายติดตัวไว้คนละกระบอกเดี๋ยวพี่จะออกไปสำรวจรอบๆแล้วรีบกลับมา หลังจากที่พูดจบพี่เกรซก็เดินออกไปในความมืดพร้อมกับไฟฉายและมีดพกติดตัวเขาค่อยๆเดินห่างออกไปไกลแล้วตะโกนกลับมาหลายครั้งเพื่อเช็คว่าเสียงของเขายังดังถึงเต็นท์อยู่หรือเปล่า โดยที่ในตอนนั้นพี่เกรซก็ตะโกนกลับมาว่าเฮ้ยได้ยินไหมส่วนพวกคุณเมนก็พากันร้องตอบกลับไปว่าได้ยิน ซึ่งจากที่ได้ยินก็คล้ายกับว่าเสียงของพี่เกรซกำลังเคลื่อนห่างจากพวกเขาออกไปเรื่อยๆคุณเมนกับลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนเห็นร่างพี่เกรซค่อยๆเล็กลงตามระยะทางจนกระทั่งในที่สุดร่างของพี่เขาก็จางหายไปในความมืด พอทุกคนตะโกนเรียกพี่เกรซอีกครั้งคราวนี้กลับไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาอีกแล้วมีแค่เพียงความเงียบงันที่เข้ามาปกคลุมแทนที่พวกคุณเมนจึงตัดสินใจออกมายืนรอกันอยู่หน้าเต็นท์ด้วยความหวังว่าอีกไม่นานพี่เกรซจะกลับมาแต่พอเวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ นาทีก็ยังไม่มีวี่แววของพี่เกรซให้ได้ยิน พวกคุณเมนตะโกนเรียกและใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆแต่พวกเขาก็ยังไม่เห็นวี่แววของพี่เกรซจนในที่สุดพวกเขาก็กลับเข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้วเริ่มนั่งร้องไห้กันอย่างสิ้นหวังด้วยวุฒิภาวะของเด็กในวัยนั้นทำให้ความกลัวและความอ่อนล้าเข้าครอบงำ พวกเขาทำได้แค่เพียงปลอบใจกันและกัน แล้วก็ส่งเสียงร้องไห้จนผล็อยหลับไปทั้งๆที่ยังไม่ได้ปิดเต็นท์ รุ่งเช้าของวันใหม่ คุณเม่นตื่นขึ้นมาเพราะความหนาวเย็นของอากาศ ด้านนอกเต็นท์เต็มไปด้วยไอน้ำจากหมอก ซึ่งเกาะอยู่บนผ้าใบเต็นท์ที่โปร่งบาง แต่ทว่ามันกลับมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเขาหล่นไปอยู่ตาตุ่ม เมื่อผ้าใบเต็นท์ที่เปียกชื้นไปด้วยละอองน้ำปรากฏเป็นรูปร่างคล้ายคนนูนขึ้นมาอย่างชัดเจน ลักษณะเหมือนกับมีคนอยู่นอกเต็นท์กำลังทาบตัวลงมาใส่ผ้าใบเต็นท์ เวลาตอนนั้นประมาณหกโมงเช้า ความหวาดกลัวแล่นผ่านร่างกายของคุณเม่นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาพยายามตั้งสติแล้วมองออกไปนอกเต็นท์ที่เปิดอยู่ ก่อนที่จะสังเกตเห็นเศษกิ่งไม้หลายชิ้น ที่ปักอยู่บนพื้นเฉกเช่นเดียวกันกับเช้าของเมื่อวาน แต่ครั้งนี้เฮียแดนนี่ที่เห็นอย่างนั้น ก็ตัดสินใจออกไปขุดมาดูด้วยความสงสัย แล้วสิ่งที่เขาเห็นก็ยิ่งเพิ่มความประหลาดใจเข้าไปอีก เมื่อปลายของกิ่งไม้พวกนั้น มีเส้นผมสีบลอนด์ทองพันอยู่เป็นกระจุกกว่าสิบเส้น ด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง พวกเขาจึงตัดสินใจเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในเต็นท์ แล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรต่อ นอกจากรอความช่วยเหลือด้วยความหวังอันน้อยนิด จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงช่วงเย็น มันกลับยังไม่มีความช่วยเหลืออย่างที่พวกเขาคาดเอาไว้ ทั้งหมดจึงอาศัยเสบียงที่เหลืออยู่เพียงนิดหน่อยเพื่อประทังความหิว ก่อนที่ความมืดอันโหดร้ายจะกลับมาเยือนอีกครั้ง ในคืนของวันที่สาม เสียงแห่งความสยองก็เริ่มดังขึ้นมาให้ได้ยินในตอนกลางดึก แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงหัวเราะเหมือนกับเมื่อคืนก่อน แต่มันกลับเป็นเสียงของผู้ชายร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พวกคุณเม่นที่ได้ยินอย่างนั้น ก็ได้แต่นั่งกอดกันอยู่ในเต็นท์ด้วยความกลัวนะครับ แล้วเสียงร้องดังกล่าวมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่ามันขยับเข้ามาใกล้จุดที่พวกเขาอยู่ แล้วพวกเขาก็ร้องไห้จนหลับไปในที่สุด เมื่อแสงแดดเริ่มสาดส่องในเช้าวันใหม่ เช้าวันนั้นคุณเม่นก็รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ความฝัน เพราะมีเสียงใครบางคนปลุกให้เขาตื่นขึ้นมา พอลืมตาขึ้นก็พบว่ามีมือของผู้ใหญ่กำลังเขย่าตัวเขาอยู่ ซึ่งคนที่กำลังเขย่าตัวก็คือเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ถูกส่งเข้ามาให้ความช่วยเหลือหลังจากที่ได้รับแจ้งจากคุณลุง ว่าพวกคุณเม่นได้หายตัวเข้าไปในป่ากว่าสองคืนแล้ว ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบพาทั้งสามคนออกมาจากป่า แต่ที่น่าประหลาดใจคือพวกเขาไม่พบกับพี่เกรซ ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาอยู่หลายต่อหลายวัน แต่ด้วยความที่ขนาดของผืนป่าค่อนข้างกว้างใหญ่ การค้นหาจึงเป็นไปได้อย่างลำบาก และผลสุดท้ายพวกเขาก็ค้นหาไม่สำเร็จ อีกสิ่งหนึ่งที่ยังคาใจพวกคุณเม่นมาโดยตลอด นั่นก็คือตลอดเส้นทางที่เดินกลับออกมา พวกเขาไม่พบกับสัญลักษณ์ที่เคยทำเอาไว้อยู่ริมน้ำเลยสักจุด และจวบจนถึงทุกวันนี้ การหายตัวไปของพี่เกรซก็ยังถูกทิ้งเอาไว้เป็นปริศนา และสร้างความทรงจำอันสุดแสนจะเลวร้าย ที่ยังฝังลึกอยู่ในจิตใจของคุณเม่นมาโดยตลอด ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณเม่นจบ ตัวผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่าคนอเมริกันเขาก็มีการละเล่นคล้ายกับผีถ้วยแก้วเหมือนกับบ้านเรา และเหตุการณ์ของการเดินป่าในครั้งนั้น แม้จะเต็มไปด้วยความน่ากลัวและปริศนาที่ไม่มีคำตอบ แต่มันก็ได้สอนบางสิ่งที่สำคัญให้กับผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิต และความสำคัญของการสามัคคีในยามวิกฤต นอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เราเห็น นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับการเตรียมตัวและความระมัดระวัง เพราะแม้ว่าพี่เกรซจะดูเป็นผู้นำที่มีความมั่นใจ แต่ธรรมชาตินั้นกว้างใหญ่และไม่อาจจะคาดเดาได้ ดังนั้นการออกไปเดินป่าหรือทำกิจกรรมใดๆ ในสถานที่ที่ห่างไกลเขตชุมชนจึงต้องอาศัยทั้งการวางแผน ความรอบคอบ และการเปิดใจยอมรับว่ามนุษย์เราไม่อาจควบคุมได้ทุกสิ่ง แต่มันก็ไม่แน่นะครับ ว่าพี่เกรซอาจจะถูกคนในนิกายนอกรีตจับตัวไปก็เป็นได้ และตัวผมเองต้องขอแสดงความเสียใจกับการหายตัวไปของพี่เกรซด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ